ว่าแต่เปิดเทอมแล้วอ่ะไม่คิดจะลาออกบ้างเหรอวะฮะ
อะไรเนี่ยเปิดเทอมก็หาเรื่องแล้ว
แต่ตั้นฝากมาถามว่าพวกเธอชอบกินอะไรอ่ะ
เอิ่ม ไม่ไม่รู้ดิ ถามทำไมอะ
เออแต่ตั้นฝากมาถามอ่ะเพราะจะจีบพวกเธอไง
เรียนกีตาร์ดีๆตอนมสองวิชาขับร้องใครก็ชมว่าเพราะจัง ตอนมสามวิชาเขียนเธอแน่นอนสวยกว่าใคร
สาวๆเขาบอกว่าเขาอยากได้ลาบูบูมากๆเลย
ลาบูคืออะไรวะไม่รู้จักเลย
โหอย่างเชยเลยแค่ลาบูบูไม่รู้จัก
ตื่นเต้นจัง โรงเรียนเปิดเทอมละมีใครจะตื่นเต้นเหมือนเราบ้างเนี่ยโอเคพร้อมละไปโรงเรียนดีกว่า
โอ้ย ต้องไปโรงเรียนอีกแล้ววันนี้
วันนี้เปิดเทอมวันแรกตัวพร้อมใจก็พร้อม
เฮ้ยนี่มันอลีเรานี่หว่าไอ้มาวินโห ทำเป็นขี่สกูตเตอร์ทำมันเท่ เจอฉันบ้าง
สวยยัง เฮ้ย จะสายแล้ว
อะไรเนี่ยวันแรกก็สายแล้วเหรอเนี่ยโอ้ย
ปิดเทอม ปิดเทอมก็เหมือนไม่ปิดเลย นี่ก็เปิดเทอมซะแล้วสวยยังเนี่ย ฉันต้องเจอเพื่อนในรอบหลายๆเดือนอ่ะโอ้ยอ้วนขึ้นหรือเปล่าเพื่อนจะทักหรือเปล่า โอเคครบ โอ้ย เช้าเช้ามาก็เริ่มเลยเหรอเนี่ยหล่ออ่ะ ขับสกูตเตอร์ไฟฟ้าซะด้วย โคตรตรงสเปคเลย แต่คนเนี้ย หล่อกว่า แต่ตันตัน ไปโรงเรียนหรอ
เออใช่ใช่ไปโรงเรียน
ไปด้วยกันไหม
เออก็ได้ไป
ปิดเทอมสักที
เออจริงคิดถึงมากเลยอ่ะไปเที่ยวที่ไหนมาบ้างอะตอนปิดเทอม
โอ้ฉันไปหลายที่มากเลยอ่ะ
จริงเหรอเรานี่อยู่แต่บ้านไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
อ้าวไม่เบื่อเหรอ
ก็ไม่เบื่อมีแต่ดูเลย ไปชิวๆ
ฮัลโหลคิดถึงมากเลยอ่ะ
มาแล้ว
เป็นไงบ้างปิดเทอม
ก็อยู่บ้านนะแกชิวๆนอน
ของ
ใช่เหรอ
เล่น
ฉันก็นอนเล่นนอนซูซีรีส์
เป็นครั้งแรกที่นอนเต็มแปดชั่วโมง
ถูกต้อง
ใช่
อุ๊ยฉันไปเที่ยวเยอะมากเลย
ตอนเปิดเทอม
จริงเหรอนี่
อ่ะ
เที่ยวที่ไหนบ้างอ่ะ
อุ๊ยต่างจังหวัดอ่ะหลายที่เลย
เออจริงเหรอ เออจริงเหรอ
จริงเหรอ
ฉันก็ไปบ้านแต่ตั้นบ้านป่าปาย
ฮะ
รอเล่นรอเล่นรอเล่น
พี่ปาสวัสดีหมี
คิดถึงมากเลยอ่ะอุ้ย
พ่อแต่ผมมาเหรอทำไมผมมันเต๋อขึ้นอ่ะ
อ๋อพอดีจะไปตัดผมมา
อ๋อก็ว่าทำไม
อุ้ยคิดถึงมากเลยแล้วก็อยู่ครบเนาะตอนนี้
อืม ว่าแต่เปิดเทอมแล้วอ่ะ ไม่คิดจะลาออกบ้างเหรอวะฮะ
อะไรเนี่ยเปิดเทอมก็หาเรื่องแล้ว
ปกติพวกผู้ชายมันก็เป็นแบบนี้แหละ
รุดไม่ไปห้ามสักหน่อยเหรอ
ปล่อยแบบนี้แหละ
เฮ้ย หยุดก่อนดิ แค่เปิดเทอมวันแรกเองเริ่มเลยเหรอ
ก็หวันหน้าเหรอทำไมวะ
โอ้ยทุกคนใจเย็นไปนั่งโต๊ะดีกว่าเดี๋ยวครูแกจะมาแล้วไป
ฉันกดจองโต๊ะนี้นะอย่าห้ามใครแย่ง
โอ้ย
ฉันขอนั่งตรงนี้นะ
ฉันตรงนี้แหละ
ฉันได้นั่งข้างแก
เออเออ
ว่าอยากรู้จังว่าคาบแรกวิชาอะไรอ่ะคิดถึงครูดีเหมือนกันเนาะ
ตารางสอบมันออกยังวะ
ออกแล้วแหละ
มาวิน เทอมนี้นายจะจีบสาวคนไหนวะในห้องเราอ่ะ เฮ้ยเอาให้ได้สักคนดิวะ คนแบบนายอ่ะมันหล่อที่สุดในห้องแล้วเว้ย
เฮ้ย คนที่หล่อที่สุดในโรงเรียนเนี่ย นั่งอยู่ตรงนี้นะเว้ย ไม่ใช่แก จริงไหมฟาร์ม เฮ้ย จริงไหมวะ
เออจริงจริง
โห แค่พูดว่าตัวเองหล่อใครๆก็พูดได้แหละ งั้นเทอมเนี่ยถ้าอยากรู้ว่าใครหล่อจริงอ่ะพวกนายก็แข่งจีบสาวดิ ถ้าใครจีบติดก่อนอ่ะก็ชนะไปเว้ย
เอาดิ แต่จีบไม่ติดหรอกคอยดูเถอะ
บัวบัวได้ยินที่พวกผู้ชายพูดกันปะ เปิดเทอมแท้ๆแทนที่จะคิดเรื่องเรียนแต่มาพูดเรื่องไร้สาระอะไรไม่รู้
ก็อย่างนั้นแหละผู้ผู้ชาย
นี่ ฟังฉันนะฉันเดิมพันได้เลยว่าเขาไม่ได้จีบพวกแกหรอกเขาแค่มาจีบฉันจ้ะ สวยเลิศมั่นใจไม่กลัว period
หิวจังเลยกินอะไรดีอ่ะ
ชาบูไหม
เอาจริงดิเปิดยังอ่ะตอนเช้ายังไม่เปิดถึงมั้งไปถึงหลังเลิกเรียนนะ
อืม ไปกันไหม อยากกินนะ
อ๋อเอาเอา
เดี๋ยวมา ไอ้ฟาร์ม ไปถามสาวๆดิว่าชอบอะไร
แล้วจะถามไปเพื่ออะไรตัน
เอ้าก็จีบสาวไงใครยังมาวินน่ะ
โอเคงั้นตามนั้นแหละ
เฮ้ยเดี๋ยวหยุดก่อน
อะไร
อ๋อพอดี ไตตันฝากมาถามว่าพวกเธอชอบกินอะไรอ่ะ
เอ่ม ไม่ไม่รู้ดิ ถามทำไมอะ
เออไตตันฝากมาถามอ่ะเพราะจะจีบพวกเธอไง
ไปดีกว่า บอกแล้วกันว่าซื้อชอบซื้อชอบแซลมอนอ่ะซื้อไอ้ตัว
เฮ้ย ตกลงชอบอะไรวะ
นี่ โอ้ยใครถามมันนั้นวะ
ก็นายสอนให้เราพูดว่ามันนายอ่ะให้ไปสืบไง
อีแกนี่โคตรบ้องเลยว่ะ ไงดีวะ ทำไงชนะพวกนั้นดี
นายจะเอากีตาร์มาทำไมเนี่ย เรียนดนตรีเหรอ
นี่นายไม่รู้จักมั้ยเนี่ยกีตาร์เนี่ยเป็นวิธีจีบสาวที่ได้ผลมากที่สุดเลยนะ
ยังไงอ่ะคือต้องซื้อกีตาร์เอาไปให้สาว
เออใช่สาวอยากเล่นทุยอะไรของนายเนี่ยมาวินเล่นให้สาวฟังสิเล่นกีตาร์จีบสาวอ่ะเข้าใจปะ
อ๋อ
นี่มันเล่นกีตาร์จีบสาววะ งั้นต้องบอกตั้นหน่อยแล้ว
ดังไหม ตอนมต้นจะชอบกีฬาเล่นกีตาร์จริงๆตอนมสองวิชาขับร้องใครก็ชมว่าเพราะ ตอนมสามวิชาเขียนเธอแน่นอนสวยกว่าใคร
แหม เล่นกีตาร์แบบนี้เนี่ยจีบใครปะเนี่ย
จีบเธอไง
จีบฉันเหรอ ฉันจีบยากหน่อยนะ
งั้นขอจีบเพื่อนเธอได้ไหมรุธ
อืมนี่ไงเพื่อนฉันแต่ฉันชื่อชื่อเพื่อนเหมือนกันนะ งั้นไหนๆก็ไหนๆแล้วฉันขอให้เธอเล่นอีกเพลงหนึ่งได้ปะ
เพลงอะไรแก
เออนะสักเพลงหนึ่งฉันอยากแบบ โชว์อะไรสักนิดสักหน่อย
โอ้
เพลงมันมันเนาะ
แล้วแต่เลย โอ้ยเขินนะไม่เป็นไร
อุ้ยอะไรวะจะมาจีบสาวได้แท้
โอ้ยแกลุกหนักมาก โอ้ยแกแรงมาก ไปได้แล้วหนึ่ง
อะไรของแกวะ
ฉันยังเต้นไม่เสร็จเลย
สงสัยเขาเขินไงแก
ถ้าเขินฉันลีลาฉันมันแบบ
เออเอ้ยพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวช่องก็ติดเลทแล้วไปไปดีกว่า
มานี่เร็วมาดูนี่
อะไร
มาดูนี่มาดูนี่
ดูอะไร
ก็ไอ้พวกนั้นอ่ะมันเล่นกีตาร์จีบสาวไง
ใช่เหรอวะ
ใช่อุ้ย
เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้ หยุดเดี๋ยวนี้
อะไรวะ
เออ ไหนไงฟาร์มไอหมีมาวินไม่มีใครเลย
เป็นอะไรของเธอตั้นเสียงดังอยู่ได้
อย่าว่าไททันดิ
ไอ้ฟาร์มเอาอีกแล้วเป็นได้เรื่องเลย ไป ไป
จู่ๆก็ออกไป งงเลย
ไอ้ฟาร์ม แล้วไหนแกบอกว่าไอ้พวกนี้เล่นเพลงจีบสาววะ เกือบหน้าแตกเลย
แต่ฉันเห็นจริงๆ เอิมเขาน่าจะจีบเสร็จแล้วมั้ง
ฮะ จีบเสร็จมันจะอยู่สภาพนั้นเหรอวะ
ก็ไม่รู้อ่ะ
ไอ้ฟาร์มไปไปสืบมาว่าสาวๆชอบอะไรไม่ต้องเอ่ยถึงฉันไม่ต้องบอกด้วยสืบมาให้ได้นะว่าเขาชอบอะไร คราวนี้ห้ามพลาดละไป เฮ้ยชอบทำให้คนหล่อเสียอารมณ์
อุ้ย เดี๋ยวนี้เขาถือลาบูบูอ่ะแก
จริงแกมีแต่คนถือลาบูบู
ฉันยังไม่มีเลยอ่ะ
ฉันยังไม่มีเลยฉันอยากเอาแบบสะพายกระเป๋าสวยๆบ้าง
ใช่ไหมฉันเนื้อจูซีเครต
เหมือนกันเอาไว้แต่งตัวมันสามารถแต่งตัวได้ด้วยดิน่ารักเนาะ
น่ารักอ่ะ
ใครซื้อลาบูบูให้ฉันนะฉันรักตายเลย
จริง
เหมือนกันแก
เรียกออกมาทำไมวะกำลังมันเลย
เฮ้ยแหม เมื่อกี้ได้ข่าวว่ามาเล่นกีตาร์จีบสาวมาเหรอวะ
ก็เลยสิวะทำไม
ใช่สาวๆชอบมากด้วย
คนอย่างพวกเรามีความสามารถเว้ย ไม่ใช่เอาแต่ไร้สาระไปวันๆ
โอ้ยไอ้นี่
เฮ้ยทำอะไร ฟ้องครูนะเว้ย
ตันตันตัน
อะไร
เรารู้ว่าสาวๆชอบอะไร
ชอบอะไรวะ
ลาบูบูไงสาวๆเขาบอกว่าเขาอยากได้ลาบูบูมากๆเลย
ลาบูบูคืออะไรวะไม่รู้จักเลย
โหอย่างเชยเลยแค่ลาบูบูไม่รู้จัก
ใช่ที่บ้านเรามีเป็นตับเลย
ไอ้ฟาร์มลาบูเป็นไงวะ
ก็มันเป็นตุ๊กตาเอ้ยเดี๋ยวดูในโทรศัพท์เรานะนี่นี่มันเป็นอย่างนี้ไง
อ๋อ
สีน้ำตาลนะแต่ว่ามันไม่ได้แค่มีสีน้ำตาลนะมันมีหลายสีเลย
จริงเหรอ
ใช่
โอ้
ไม่รู้จักลาบูบูเลยโคตรเชยเฮ้ยหมีเดี๋ยวฉันไปเอาลาบูบูให้สาวเอง
เออไปเลยเดี๋ยวทางเนี่ยฉันจัดการเอง
อะไรวะ
ไอ้ฟาร์มบอกนี้ไหมวะเนี่ยเห็นไหมเขารู้หมดเลย
โทษได้ไหมล่ะ
นี่มันเออว่าแต่ลาบูบูมันตัวเท่าไหร่วะ
ห้าร้อยห้าสิบมั้ง
โอ้เดี๋ยวนี้มันดังเลยเขาขายเป็นพันกันแล้ว
ฮะเป็นพันเลยเหรอกี่พันวะหนึ่งพันเหรอ
ตัวละสามพัน
ฮะ สามพันโอ้ เอาเอาตังค์ไหนไปซื้อวะ
เฮ้ยแม่นายมีตังค์ปะ
ไม่มี แล้วแม่นายล่ะ
ไม่มีเหมือนกันว่ะฉันได้เงินมาโรงเรียนวันห้าสิบบาทเองเนี่ย ตอนนี้ใช้หมดละ
ของเราอะอยู่ในบัญชี
กี่บาท
ห้าสิบ
โอ้โห น่าสงสารจังเลยพวกไม่มีกระตัง
ปกติผู้ชายของฉันก็เป็นแบบนี้แหละชอบแบบแรงๆรุนแรง
โอ้ยกอดแกลุกหนักมาก
ไปสักที
เดี๋ยวพันเดี๋ยวพัน
เคลิ้มเหรอลูกเคลิ้มเลย ไม่ต้องเซิร์ฟ
ชอบชอบใจอ่ะ
ชอบใจชอบใจ ฉันจะเป็นเด็กฉันจะเป็นเด็กเอ็นเหรอเมื่อกี้ ฉันเห็น
ชอบ
อย่าเย็น
ชอบแหละดูออก
ใครเต้นนะคะใครบอกบอกใครอะทำอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ย
ตกใจกันจริงอ่ะ ก็หลายคลิปมันอยู่ค่ะ